ให้เสียงพากย์โดย Comic Basic ใครที่อยากดูมังงะเรื่องอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เฟรมวงไฟเลยนะครับ ส่วนใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับชมมังงะกันเลย คำสั่งของน้องสาวคือเด็ดขาด เวรเอ๋ยเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ชิซุกุพยายามทำให้เราตกหลุมรักมากขนาดไหนกันนะ แล้วจูบเนี่ยคือแบบไหนงั้นเหรอ
แบบไหน ก็แบบที่พ่อแม่ทำกันไง
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วสินะ
พี่ไม่ถูกสะกดจิตใช่ไหม
พี่ถูกสะกดจิตจริงๆนะ
ถ้าถูกสะกดจิตก็รีบๆทำซะสิ ฮะ ถึงจะสะกดจิตแล้ว แต่ก็ยังบื้อเข้าขั้นเลยเหรอเนี่ย
แค่ขอโทษ แต่ว่าจูบย่นมากเกินไปนะ ถึงเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันก็เถอะ แต่เราเป็นพี่ของเธอนะ เราอยากให้มันถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นยังไง เราก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะจูบกับเธอให้ได้ ทำหน้าเอ๋อไว้ เออ เออ พี่มัน virgin เลยไม่รู้วิธีจูบหรอกนะ ขอโทษทีนะมันมุกตลกพี่พี่ขอโทษ จริงๆแล้วมีวิธีการจูบหลายวิธีไม่ใช่หรือไง ถ้าไม่บอกรายละเอียดให้พี่รู้ แล้วพี่จะรู้วิธีทำได้ยังไงเล่า
รายละเอียดแล้วนะ สินะ ก็หนูไม่ใช่แบบที่พี่อยากให้เข้ามาแบบดูดดื่มหรอกนะ ไม่ใช่บอกแบบนั้นน่ะ
อ๋อนั่นคือสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่หรือไง ยังไงก็เถอะ พี่อยากให้น้องพูดรายละเอียดทั้งหมดออกมา พี่ถูกสะกดจิตอยู่นะ และพี่คิดเองไม่ได้หรอก
นี่ถูกสะกดจิตจริงๆใช่ไหมคะ
ก็ถูกสะกดจิตอยู่นี่ไง จัดการได้แล้ว ชิซุกุนะเป็นพวกหยิ่งมาก ถ้าจะให้เธออธิบายถึงวิธีการจูบ เธอจะต้องอายอย่างแน่นอน เอ๊ะ อะไรนะ
ถ้าหากหนูทำให้พี่จูบไม่ได้แล้วก็ หนูเลือกที่จะตายซะดีกว่า
อย่าเห็นค่าชีวิตตัวเองน้อยขนาดนั้นเซ่
ก็แบบนั้นแหละ
เออ น้องพูดเร็วไปจนพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ก็รู้ด้วยตัวเองสิ
เย้ย
หนูบอกไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผลไม่ใช่หรือไง แค่อยากจะให้หนูพูดเรื่องลามกสินะ ไอ้คนเจ้าชู้
เธอคงจะอายเกินไปจริงๆนั่นแหละ
หนูจะพูดแค่ครั้งเดียว ฟังให้ดีๆนะ
อ๋ออ๋อ ไม่มีทางนะ เธอคงจะไม่พูดอะไรแบบนั้นออกมาใช่ไหม
พี่จะจูบหนู และจะดันหนูเข้ากำแพง แล้วก็จะกระซิบกับหนูว่า เธอไม่ใช่น้องสาวหรอกนะ เธอมันก็แค่กะหรี่ส่วนตัวของฉัน ในขณะที่ลิ้นของเรากำลังดุนกัน
เชี่ยเอ้ย รายละเอียดนี่มันอะไรกันฟะเนี่ย เดี๋ยวสิ นี่มันไม่ใช่เวลามาตบมุกนะ เธอมันมาโซคิดขนาดไหนกันละเฮ้ย อย่ามาทำสีหน้าภูมิใจตัวเองสิฟ้า ไอสิ่งที่เธอพูดมันแปลกสุดๆเลยนะโว้ย เอาล่ะใจเย็นตัวฉัน ถึงเราจะไม่อยากตบมุกเรื่องที่เธอเป็นมาโซคิสก็เถอะ และยังไอท่าทางภูมิใจนั่นอีก แต่เราดันบอกไป เพราะถ้าเธอพูด เราก็จะทำตามที่เธอพูดนี่หว่า ปัญหาน่ะไม่อยู่ตรงนั้นละหากเรา
พอใจแล้วใช่ไหมพี่ชาย ตอนนี้ก็มาจูบหนูแบบวิตถารสักทีสิ
เชียร์อะไรเนี่ย
หนูน่ะทนไม่ไหวแล้วนะ เข้ามาเลยสิ
นี่เธอรอให้เราเข้าไปคาบิดงเธอหรือไงเนี่ย นี่รู้ไหมว่าพี่น้องกันมันไม่ควรทำแบบนี้เลยนะ
หืม นี่พี่ไม่ได้ถูกสะกดจิตจริงๆ และอยากตายใช่ไหม
เย้ยพี่จะทำก็ได้ มันจบแล้วอนาคิน ทางเลือกของเรามันจบลงแล้ว ถ้าเราไม่ทำตามคำที่เธอพูดเราก็จะตาย แต่ถ้าเกิดเราทำตามคำที่เธอพูดเราก็ต้องอับอายไปจนตายแน่ นี่มันเกมบ้าบออะไรกันเนี่ย ถ้าเราต้องเลือกระหว่างการตายทางร่างกาย หรือจิตใจแล้วล่ะก็ งั้นขอเลือกอันหลังแล้วกัน
พี่มันสัตว์ประหลาดนี่มันไม่ถูกต้องนะ พี่น้องไม่ควรทำแบบนี้กัน
นั่นไม่ใช่เธอเป็นคนบอกให้ฉันทำเองหรือไง ชิชิซุกุ เธอน่ะไม่ใช่น้องสาวของฉันหรอกนะ เธอมันก็แค่ของเล่นส่วนตัวของฉัน อยากตายจริงโว้ย
เท่มากเลย
นี่หัวเธอมันปกติไหมเนี่ย จะเอาแล้วนะ
พี่ชาย เข้ามาใกล้ๆสิ
ถ้างั้น ก็ได้ รีบทำเรื่องเวรให้จบดีกว่า
กลับแล้วจ้า
เวรละแม่กลับมาแล้ว
ฟังนะ
เงอะ
ไอพี่ชายแห่งซวย ลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น และเมื่อหนูสะกดจิตอีกครั้ง พี่จะตกหลุมรักหนูเข้าใจ
เข้าใจแล้ว
อ่า เหนื่อยจังเลยนะ เอ๊ะ
เยอะ
แปลกจัง พระเจ้า ถ้ากลิ่นเหม็นของแกมาติดตัวฉันจะเป็นยังไงเนี่ย ไอตัวหน้าขยะแขยงไปตายซะ แหมแหมพวกเธอทั้งคู่เข้ากันได้ดีจังเลยนะ
เอ๊ะ เอ่อ ทำไมเราถึงมานั่งบนโซฟาล่ะ ความสัมพันธ์ของเรา มันควรจบลงไปแล้วนี่ แต่โชคชะตาที่แปลกประหลาดนั่น และการสะกดจิต ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ดูจบแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจเขาด้วยล่ะ